มีใครชอบทำตัวเป็นนักเลงประจำโรงเรียนบ้าง คอมเมนต์เลย มิลกี้มีนิสัยเกเร ชอบทำตัวเป็นอันธพาล เธอชอบใช้กำลังกับคนที่อ่อนแอกว่า และยังชอบรีดไถเงินเพื่อนเป็นประจำ ใครเห็นมิลกี้ก็ต้องวิ่งหนีด้วยความตกใจกลัว มิลกี้รู้สึกว่าตัวเองเก่งและแข็งแรงที่ทำให้คนอื่นกลัวได้ เธอคิดว่านักเรียนในโรงเรียนนี้ไม่มีใครสู้เธอได้สักคน จนกระทั่งวันหนึ่งมีนักเรียนเข้ามาใหม่ เธอเห็นว่ามิลกี้ชอบรังแกคนอื่น จึงอยากจะสั่งสอนซะบ้างว่าคนที่โดนรังแกมันรู้สึกยังไง เธอยกมิลกี้ขึ้นจนตัวลอยและโยนมิลกี้ลงพื้นอย่างแรง มิลกี้กลัวมากพยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ตอนนี้มิลกี้เดินคอตกไม่กล้ารังแกใครแล้วทั้งนั้น เพราะตอนนี้ในโรงเรียนมีคนแข็งแรงกว่าเธอแล้ว ใครเคยโดนมีดบาดบ้างคอมเมนต์เลย มิลกี้รู้สึกหิวข้าวมากๆ เลยไปบอกแม่ให้ทำอาหารให้กิน แต่แม่บอกว่าไม่ว่าง มีผักมีเนื้ออยู่ในตู้เย็น ให้ลูกทำอาหารกินเองก็แล้วกัน นี่เป็นการทำอาหารครั้งแรกของมิลกี้ เธองงไปหมดว่าจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี มิลกี้ใช้มีดไม่เป็น แต่เคยเห็นแม่ทำ เธอคิดว่ามันคงไม่ยากหรอก และมิลกี้ก็หั่นผักไปเรื่อยๆ อย่างไม่ระมัดระวัง สุดท้ายก็โดนมีดบาดมือ มีใครปั่นจักรยานไม่เป็นบ้างคอมเมนต์เลย มิลกี้ขอให้แม่ซื้อรถจักรยานให้ แต่ว่าเธอยังขี่ไม่เป็นหรอกนะ แต่เธอก็จะลองดู มิลกี้ปั่นจักรยานไปได้นิดนึง เธอก็ล้ม แต่ไม่เป็นไร เธอจะลองพยายามอีกครั้ง มิลกี้ขึ้นขี่จักรยานพยายามปั่น ไม่นานเธอก็ล้มอีก มิลกี้มีแผลที่เข่ามันเจ็บมาก เธอไม่อยากปั่นจักรยานแล้ว เมื่อเห็นลูกบาดเจ็บแม่ก็รีบเดินเข้าไปหาและถามว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า มิลกี้ตอบแม่ทั้งน้ำตา
หนูไม่อยากปั่นจักรยานแล้วมันยากเกินไป หนูล้มตั้งสองครั้งแน่ ทำไมหนูมันแย่แบบนี้
แม่บอกมิลกี้ให้หยุดโทษตัวเอง ในโลกนี้ไม่มีใครเกิดมาแล้วก็ปั่นจักรยานเป็นเลย ทุกคนต้องผ่านการฝึกฝน เราอาจจะล้มไปแล้วสองครั้ง แต่ไม่แน่ ครั้งที่สามครั้งที่สี่เราอาจจะปั่นจักรยานเป็นก็ได้ มิลกี้มีแรงฮึดกลับมาปั่นจักรยานอีกครั้ง โดยมีแม่คอยให้กำลังใจอยู่ใกล้ๆ และในที่สุดมิลกี้ก็ปั่นจักรยานเป็น เพื่อนใครปากเหม็นบ้างคอมเมนต์เลย มิลกี้กับน้ำขิงเป็นเพื่อนรักกัน พวกเธอสนิทกันมากๆ น้ำขิงดีทุกอย่างเสียอย่างเดียว ปากเหม็นเหมือนไม่ได้แปรงฟันมา 10 ชาติ ทุกครั้งที่คุยกับน้ำขิง มิลกี้ต้องพยายามกั้นหายใจ แต่น้ำขิงก็พูดมากซะด้วย จนมิลกี้กั้นหายใจไม่ไหว มิลกี้รู้สึกผะอืดผะอม จึงขอตัวไปเข้าห้องน้ำ มิลกี้วิ่งไปที่ชักโครก และอ้วกเอาอาหารที่เพิ่งกินเข้าไปออกมาจนเกลี้ยง มิลกี้ดูท่าทางไม่ค่อยดี น้ำขิงเป็นห่วงมาก จึงรีบวิ่งไปหาที่ห้องน้ำ น้ำขิงเห็นมิลกี้อ้วก จึงถามด้วยความเป็นห่วง มิลกี้บอกให้น้ำขิงหยุดพูดเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นเธอจะอ้วกอีก และยังบอกอีกว่าปากน้ำขิงเหม็นมากเหมือนมีหมาเน่าตายอยู่ในปาก 10 ตัวเลย ถ้าน้ำขิงไม่ดูแลสุขภาพปากและฟัน ต่อไปต้องไม่มีใครคุยด้วยแน่ๆ น้ำขิงได้ยินแบบนั้นก็หน้าจ๋อย เธอไม่รู้ว่าตัวเองปากเหม็นจริงๆ น้ำขิงจะปรับปรุงตัวก่อนที่เพื่อนจะเลิกคบเธอจนหมด นับจากนั้นหลังจากที่ทานอาหารเสร็จ มิลกี้จะชวนน้ำขิงมาแปรงฟัน